ช่วยเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาล หยุดทรมานประชาชน แลนสไลด์เพื่อไทย เพื่อคนไทยทุกคน ท่านอดีตหัวหน้าพรรค ท่านที่ปรึกษา ท่านคณะกรรมการบริหาร ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกพรรคเพื่อไทยเรา และพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ท่าน อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทย ท่านจตุรนต์ฉายแสง ท่านประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเรา ชัยเกษมนิติสิริ ได้ฉายภาพของความสิ้นหวังของประเทศไทย ได้ฉายภาพ ของความล้มเหลวในการบริหารประเทศชาติที่เกิดจากคนเพียงกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการเสพติดเรื่องอำนาจ และพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจนั้นไว้ โดยที่ประเทศไทยเรา และพี่น้องประชาชนทุกคน เป็นเหยื่อของการแสวงหาอำนาจนั้น หัวใจหลัก ของการตรึงอำนาจนั้นไว้เนี่ย ก็คือตัวรัฐธรรมนูญ ที่ผูกขาด ไว้กับรัฐราชการ ผูกขาดไว้กับพวกพ้องของตนเอง และที่สำคัญครับ หลักเกณฑ์กติการะเบียบต่างๆที่เขียนขึ้นมาเนี่ย ขาดความเท่า ที่เปลี่ยนแปลง ไม่ตอบสนองการเปลี่ยน จึงเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับต่อการแก้ปัญหา ชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชน ท่านผู้เกียรติครับที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้วางกลไกวางเงื่อนไขให้กับคนไทยเราต้องตกอยู่กับ รัฐบาลที่ไร้ศักยภาพไร้ความสามารถ ไม่สร้างความหวัง ไม่สร้างอนาคต ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ลักษณะนี้จะต้องเป็นไปอยู่อีกนานครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ผมขออนุญาตฉายภาพอีกครั้งนะครับว่าในแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย กับ คณะปกครองชุดนี้ ชุดที่พวกเราเอื่อมระอามากเนี่ย พวกเราได้พบได้เจอกับอะไร เรื่องแรกครับ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ของประเทศ คนจนล้นประเทศแต่มีคนรวยกระจุกอยู่นิดเดียวเกิดความเหลื่อมล้ำหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ธุรกิจปิดตัวตาย คนงานแรงงานตกงานอย่างสูงสุด ยังไม่เคยเป็นมาก่อน เรื่องที่สองครับ วิกฤตสาธารณสุข ครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศ ที่เกิดจากการรับมือโรคระบาดที่ผิดพลาดบกพร่อง ปล่อยให้พี่น้องประชาชนเผชิญ ชะตาตามยถากรรมขณะนี้แพร่ไปทุกครัวเรือนครับ เรื่องที่สามครับ เลวร้ายที่สุดเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ เป็นวิกฤตผู้นำที่ก่อปัญหาทั้งหมดเลยครับ ที่ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาอารยประเทศ ไม่ได้ยอมรับจากสังคมโลก เป็นผู้นำที่สร้างความอับอายให้กับประเทศชาติ จึงเป็นผลพวงให้กับการต่อรองการเจรจาการค้าขายการทำธุรกิจระหว่างประเทศล้มเหลวโดยสิ้นเชิง โอกาสของพี่น้องประชาชนหายไปหมด กับผู้นำที่ไร้ความสามารถ เรื่องที่สี่ครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือวิกฤตทางการเมือง เป็นวิกฤตทางประชาธิปไตยที่เสื่อมโทรม เรามีรัฐธรรมนูญที่แย่ที่สุดต้องการสืบทอดอำนาจ มีรัฐธรรมนูญที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำลายคนเห็นต่าง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ทำลายระบบรัฐสภาของพวกเรา ด้วยการทำลายพรรคการเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซื้อขายตัวนักการเมืองซื้อขายตัวสส ซื้อเสียงโดยการแจกกล้วย จนเป็นที่ถูกประนามหยามเหยียด ว่ารัฐสภากล้วยกล้วย เป็นการทำลายมาตรฐานทางการเมืองที่รุนแรงที่สุด เท่าที่เคยพบเจอมา ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เรื่องที่ห้าครับ วิกฤตหนี้ที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นประวัติการของประเทศชาติ เงินกู้ที่กู้มาก็ไม่ได้สร้างเศรษฐกิจไม่ได้ก่อเกิดให้รายได้ กลายเป็นหนี้สาธารณะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ดีขึ้น และที่สำคัญครับ ลูกหลานของเรา ต้องรับหนี้ก้อนโต มันจะเป็นการฉุดรั้งยับยั้งการพัฒนาประเทศในระยะยาว และเรื่องที่หกครับผมขออนุญาตเอาประเด็นสำคัญสำคัญเท่านั้น ที่มาฉายซ้ำ เรื่องของ ทุจริตคอร์รัปชันครับ ไม่ต้องบอกตัวเลขทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าบ้านนี้เมืองนี้เต็มไปด้วยการแสวงหาผลประโยชน์โดยเฉพาะกับพวกพ้อง ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ นี่คือหลุมดำหลุมดำทั้งหกหลุมดำเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยเรา ต้องเผชิญต้องพบเจอกับมันอยู่กับมันอย่างทรมานมาอย่างน้อยแปดปี ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาล ที่มีนายกที่ชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องที่เคารพครับ เราจะยอมรับชะตากรรมอย่างนี้เหรอ ผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ทนทุกข์ ไม่ทรมาน จะไม่ยอมรับชะตากรรมแบบนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาช่วยกันออกจากวิกฤตตรงนี้ให้ได้ มีทางออกอย่างเดียวครับ ที่จะออกจากวิกฤตตรงนี้ให้ได้ก็คือ ต้องเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป และเพื่อไทยของเราต้องกลับมาครับ แล้วเราจะทำอย่างไรฮะ แล้วเราจะทำอย่างไร เราถึงจะสามารถออกจากหลุมดำที่ผมได้นำเรียนไปได้ ออกจากวิกฤตเหล่านี้ให้ได้ ท่านผู้มีเกียรติครับ พี่น้องที่เคารพครับ จากประสบการณ์ จากความสำเร็จที่ผ่านมา จากคำสัญญาที่เรายึดมั่นจากจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนสืบเนื่องมาถึงเพื่อไทยเรา และจากพลังของพวกเราทุกคนในทุกองคาพยพ โดยเฉพาะ พี่ๆน้องๆสมาชิกพรรค และสมาชิกของครอบครัวเพื่อไทย เรา มั่นใจครับว่าวันนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเราครับ คือทางออกที่ดีที่สุดที่จะพาพี่น้องชาวไทยออกจากหลุมดำแห่งความทุกข์ตลอดแปดปีนี้ให้ได้ครับ พรรคเพื่อไทยเรา เป็นเสมือนต้นไม้ใหญ่ครับที่มีการผลัดใบผลัดเปลี่ยนหลายครั้ง เพื่อตอบสนอง ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคใหม่ มาวันนี้เราเองกล้าบอกกับพี่น้องประชาชน กล้าพูดได้เต็มปากว่าพรรคเพื่อไทยเรามีส่วนผสมที่ลงตัวมากที่สุด ระหว่าง ผู้ที่มีประสบการณ์จากการเป็นรัฐบาลมาในอดีต กับคนในปัจจุบันและคนรุ่นใหม่ของพวกเรา ที่อยากจะใช้พลังและความรู้ความสามารถของตัวเขาเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ เรามีส่วนผสมที่ลงตัวอย่างยิ่ง ระหว่างพี่น้องที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนที่ราษฎรอยู่ในพื้นที่ สมาชิกพรรคของเราที่อยู่ในพื้นที่ เรามีหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่เป็นจุดรวมศูนย์รวมจิตใจของพวกเรามีสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยของเรากระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่ง นั่นคือจุดแข็งที่อยู่ในพื้นที่ เรามีผู้บริหารพรรค มีผู้หลักผู้ใหญ่มีที่ปรึกษา ที่จะตอบสนองมุมมองการเมืองภาพใหญ่ในเชิงของนโยบาย เพื่อจะใช้ในการแก้ไขปัญหาประเทศ นโยบายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่พรรคเพื่อไทย พลังประชาชนและไทยรักไทยวางไว้ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่เรามั่นใจว่า พี่น้องประชาชน จะมาร่วมกันใช้นโยบายนี้เพื่อหาทางออกให้กับประเทศเรา วันนี้ครับ ถึงเวลาแล้วครับ ผม ขอประกาศว่า เราพร้อมแล้ว ที่จะเข้ามารับช่วงต่อในยามที่ประเทศชาติมืดมน ในยามที่ประชาชนทุกข์ทรมานที่สุด เพื่อขจัดฝันร้ายให้กับพี่น้องประชาชน ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาไทยรักไทยครับ มาจนถึงเพื่อไทยในปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จะมีการเลือกตั้งสักกี่ครั้ง เราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้เป็นผู้ชนะเลือกตั้ง ชนะที่หนึ่งทุกครั้งครับ นั่นคือความต่อเนื่องยืนยาวของความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ทุกท่านทราบดีครับแม้เราจะชนะเลือกตั้งได้สสมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่นั่ง แต่เราไม่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลนำนโยบายที่ดีๆไปสู่พี่น้องประชาชนได้ เพราะเงื่อนไขรัฐธรรมนูญวิบัติรัฐธรรมนูญวิกฤตที่ท่านชัยเกษมได้พูดถึง มีกลไก ที่บิดเบือนบิดเบี้ยวโดยเฉพาะใช้ สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนมากำหนด ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมา ซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่มีหลัก การนี้ในหลักการปกครองแบบสากล เราชนะ ก็เหมือนแพ้ครับ เพื่อไทยเราชนะ แต่ไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ ทุกท่านครับ บทเรียนครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่าการเลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะเพียงอย่างเดียวมันไม่พอครับ การเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ต้องไม่แค่ชนะครับ ต้องชนะให้ขาดครับ ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เลือกเพื่อไทยพรรคเดียว เลือกเพื่อไทยอย่างแลนสไลด์อย่างถล่มทลาย ให้มีเก้าอี้สสในสภาอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบที่นั่งขึ้นไป ถ้าจะให้ดีครับสองร้อยห้าสิบสาม เพื่อเป็นประธานรองประธานอีกสามที่นั่ง และเราจะมีเสียงอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างมั่นคงไม่มี ใครกล้ามานับองค์ประชุมเรา และสามารถ ที่จะ สนับสนุน การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลของเราได้ และที่สำคัญครับมันจะเป็นหลักประกันว่าสวสองร้อยห้าสิบคนจะเกิดความละอายที่จะไม่ใช้สิทธิ์ตัวเองไปเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยสนับสนุนครับ และมันจะเป็นสัญญาณบอกว่า เราจะได้รัฐบาลที่มีเสียงข้างมากในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง อย่างสมบูรณ์แบบ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เราไม่ได้เกิดมาเป็นฝ่ายค้านนะ เราเกิดมาเพื่อเป็นรัฐบาลครับ เราเกิดมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนครับ เราเกิดมาต้องการทำงานให้กับประชาชนครับ เป้าหมายสำคัญที่สุดคือให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้นครับ พี่น้องที่เคารพครับ ครั้งหน้า ผมในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และมวลมิตรสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่เคารพทุกคน สมาชิกครอบครัวเพื่อไทย ขอโอกาสครับ ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้แสดงศักยภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะได้นำพาพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากวิกฤตและหลุมดำที่ผมได้กล่าวไว้ เลือกเพื่อไทย ให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะกลไกที่บิดเบี้ยวในรัฐธรรมนูญ เลือกเพื่อไทยเพื่อร่วมสร้างประชาธิปไตยที่สมดุล ด้วยรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนช่วยกันจัดทำขึ้นครับ เลือกเพื่อไทย แลนสไลด์อย่างถล่มทลายเพื่อคนไทยทุกคนครับ